สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับผมก็จะพาไปเที่ยวตลาดนัดจตุจักรนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับตุลาคมนะครับ รถผมก็ได้เอามาจอดไว้ที่ห้างมิกจตุจักรนะครับเดินมาในส่วนแรกนะครับก็จะบริเวณริมฟุตบาทนะครับก็จะมีร้านขายปลามากมายนะครับวางอยู่ริมฟุตบาทนะครับตรงข้างๆครับทางเข้านะครับตอนนี้ก็จะเป็นปลาหมอสีนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับมากมายตัวนี้ก็ถือว่าสีสันสวยงามครับตัวเล็กก็มีนะครับถือว่ามีให้เลือกหลายราคานะครับหลายระดับนะครับท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจก็เข้ามาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผม เดินเข้ามาในส่วนแรกนะครับก็จะเจอนะครับเป็นลูกไก่นะครับตัวนี้น่าจะเป็นลูกไก่พันธุ์ไก่ไข่นะครับ ไก่ไข่ตัวนี้ผมไม่ได้สอบถามราคามานะครับไม่รู้ว่าเท่าไหร่ต่อมานะครับก็จะเป็นหนูนะครับ ตัวนี้หนูอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทนะครับ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแมงดาทะเลนะครับ ก็มีจัดจำหน่ายด้วยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ากลุ่มกลุ่มที่เลี้ยงเขาซื้อในราคาเท่าไหร่นะครับต่อมาก็จะเป็นห่านจีนนะครับ ตัวนี้จะเป็นห่านจีนและห่านหัวสิงนะครับก็จะมีให้เลือก หลายขนาดนะครับทั้งขนาดเล็กก็มีนะครับขนาดเล็กจะอยู่ข้างในนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นไก่แจ้แล้วก็นกเลิฟเบิร์ดขอบตานะครับ ในส่วนของนกหงส์หยกนะครับก็ราคาเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้ถือว่าราคาถูกแต่ว่ามีตำหนินิดนึงนะครับผมดูมาแล้วนะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นลูกเป็ดนะครับตัวนี้ลูกเป็ดเพิ่งจะ ฟักได้ออกมาไม่นานเท่าไหร่นะครับตัวนี้ตัวราคาผมก็ยังไม่ได้สอบถามมาเหมือนกันต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม มาในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นหมูแคะนะครับตัวนี้ก็จะน่ารักส่วนตัวนี้ก็จะเป็น prairie dog นะครับ prairie dog ก็ ถือว่าน่าเลี้ยงเหมือนกันนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นกระรอกเผือกนะครับกระรอกเผือกก็มีให้เลือกหลายราคานะครับ มีแบบมีตำหนิและไม่มีตำหนินะครับ ในส่วนของไก่แจ้นะครับก็จะมีให้เลือกหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายสีมากเลยนะครับสำหรับท่านผู้ที่กำลังหาอยู่ก็สามารถเข้ามาเลือกชมได้นะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของอีกัวน่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นสี ไม่แน่ใจนะครับเรียกสีอะไรนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนกกระตั้วนะครับสีขาวตัวนี้ก็จะอยู่บริเวณลานพระพรหมนะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับถือว่านกแข็งแรงนะครับตัวนี้ก็อยู่บริเวณข้างเคียงกันนะครับนกกระตั้วเรา นะครับ โอ้สีขาวสวยงามตัวใหญ่มากเลยนะครับ ราคานี้ก็แพงเอาเรื่องนะครับผม ในส่วนของปลานะครับผมก็ได้เก็บภาพมานิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เดินเข้าไปลึกนะครับ ว่าในส่วนของปลานี่ก็มีให้เลือกเยอะนะครับมีทั้งปลาน้ำจืดแล้วก็ปลาน้ำเค็มนะครับ ในส่วนนกคอกกระเทลนะครับก็มีเลือกให้เลือกตั้งแต่ราคา เจ็ดแปดร้อย นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับ ที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ